ค่ะแม่
อืม
อันสิให้น้องมินตาจับเอ่อข้าวสารให้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ปกติเพิ่นเคยบอกโชคบ่แม่ น้องมินตา
เคยเคยบอกนะ
บ่
มันทำ มัน มันเว้ายังบ่สองคำเลยไหม มันเว้าได้คำเดียวมันก็เว้าแต่สองจังซี้
โอ้คันได้นี่ได้ตัวเดียว
อืม อืม
บ่
อืม
คันบอกแต่ว่าเฮาผัดไปจับคู่ใส่
อืม ให้เราไปจับคู่ใส่จังซี้
ก็คืออีแม่ไปจับคู่ใส่จั่งซี้บ่
เออ จั่งซั้น
สมมุติว่าสองกับหกสองซี้บ่แม่
เออ ก็หกสองไปจั่งซี้แหละ
อ๋อน้องมินตานะคะ อันแล้ววันนี้อันที่ว่ามื้อนี้อีแม่ว่าจะให้เพิ่นจับข้าวสารให้เนาะแม่เนาะ
อืม
ค่ะ เสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ
อืม
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมน้องกันนะคะ ว่าน้องมินตานะคะ ให้เพิ่นจับข้าวสารให้นี่ได้น้องมินตาพี่น้อง มีสองคนหลานอีแม่ชื่อว่าจังไหนนะคะแม่
น้องมิน
ฮะ
มิ
น้องอะไรคะ
มินตัน มินตัน มินตาซั่นดอก
น้องมินตากับน้องอะไรคะ
มินตา
อีหยังก็แม่
น้องมินตา น้องมินตัน
มินตันกับมินตาเห็นบ่
เออ
ใครมินตายกมือขึ้นฮะเพิ่นจะเขินๆจักหน่อยเด้
หู มันมัน อืม นั่นล่ะ มันอยากเล่น
น้องมีเอ่อมินตันไหน มินตันอยู่ไหนนานสวยเก่งจังเลยนะคะ
น่า น
คือว่าคุณแม่ก็อยู่กับหลานเนาะแม่เนาะ
เออ
อันที่ว่าเลี้ยงนี่คือเลี้ยงสองคนนี่แม่นบ่จ้ะ
เลี้ยงสองคนนี่แหละ
อันผู้น้อยนี่เดี๋ยวจะให้จับข้าวสารวันนี้ อ่า เสี่ยงโชคลาภในงวดวันที่สิบหก
เออ
พฤศจิกายนเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
อืมเพิ่นเคยจับอยู่บ่แม่
อืม บ่เคยจับเดะ แต่มันเคยบอก บอกอันเป็นตัวสองหรือสี่ไปจั่งซี้
อื มแต่บอกบอกแค่ตัวเดียว
เออ บอกตัวเดียวเราก็ อั่น เอาไปใส่หาตัวใส่เลย
งวดนี้เพิ่นบอกไปแม่
ยังบ่บอกว่านี่
โอ้ลองเอามาถามเบิ่งหน่อยดู ถามเบิ่งบ่ลองถามเบิ่งบ่
อั่น
ถามเบิ่งดู
มันสิอันนั้นบ่
ลองถามเบิ่งดูงวดเนี่ย
อ่าๆๆน้อย
อ่าถามถามเบิ่งถามเบิ่ง
มาพี่ พี่ มินตา มาพี่ มินตา
มินตายายเรียกแล้วลูกกำลังกินนมอยู่พี่น้องจักปีแล้วแม่
มินตามาพี่ อือ ปี ปีห้าเดือนหกเดือนนี่แหละ
อืมตามมาถาม ถามให้ได้แม่ ตัวใดเธอ เอฟ ซี เพิ่นโศกเพิ่นหมานนำเธอได้ค่านม
นาง นางเลขสิออกตัวใด ออกตัวใดน้อ ฟังฟังอย่าฟ้าวกิน เลขออกตัวใด ฮะ เลขออกตัวไหนน้อ โอ้ยแต่มันบ่เว้า
ปกปกตินี่ก็บอกแม่นบ่แม่
บ่
โอ้ปกตินี่เพิ่น
มีแต่ก็สี่มีแต่ก็สองมีหยังไปจั่งซี้เดะ
ฮะ
มันเว้านั่น
เอาติ
บอกมันหั้นเว้าตัวเดียว
แต่ว่าบอกแค่ตัวเดียว
เออ
โอ้ สามารถเอาไปวิ่งได้เลยตินี่
อืม
นั่นนั่น
ได้ติบางอย่างมันบอกศูนย์
อ๋อฮะ
ศูนย์มันว่า
เอาเมื่อกี้นี่บอกถูกนะ
อีน้อยอย่าเฮ็ด
อืม
อย่าเล่นเขานะ อย่าเล่นเขา แม่อุ้ยฮ้ายเดะ อย่าเล่นเขา
ฮะ
น่ะ
อีหยังก็แม่ อีหยังเอาไม่กะดูจะได้ก็มา
เลขออกตัวไหนเนาะ
แปดอีแม่
<laughs> ก็แปดเออ
แม่นอยู่บ่ เอ้า
แปด
อีหลีหนูหนูได้ยินว่าแปดแม่นบ่
เออก็แปดว่าหั่นแปดมัน
ฮะ ถามใหม่ดูแม่ถามใหม่ดู
มันมันโอ้มันด้าน
แม่ถามใหม่กะดู
มันด้าน
เลขสิออกตัวใดลูก
คือล่ะ ตัวเดียว บอกตัวเดียวแล้วก็บ่เว้าเลยดิ
ฮะ
บอกเธอเลยคำเดียวแล้วก็บ่เว้าเลย
โอ้แสดงว่าแปดเนาะแม่เนาะ
อืม อืมแปดอีน้อยน้อยอย่าเฮ็ดน้อยน้อยมันคือดื้อแท้น้อย
นี่พี่น้องคะ นี่น้องมี น้องมินตา เอาน้ำน้องมินตาดอก เนาะฮะแล้วว่าน้องอันมินตันที่บอกเลขตัวใดลูก นั่น นั่น
บ่จักเบิ่นว่า <laughs> บ่อืมอืม
บ่เอาแล้วนะมินตันเนาะ มินตันว่าท่านได้บอก แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินว่าแปดเนาะแม่เนาะ
ก็แปดเฮ้เป็ดมันว่า
โอ้ หนูนึกว่าหนูฟังผิด
ของมันเว้าอันนั้นมันเว้ามันบ่อยากบอกคัก
แต่ว่าเมื่อกี้นี้เว้าสองเทื่อเด้
หึ
แปดนั่นไหมแปดแล้วก็ถามอีกก็เว้าอีกเว้าแค่สองถามเทื่อที่สามเพิ่นบ่เว้า
อืม
สรุปแล้วก็คือเลขแปดเนาะ
เออเลขแปดจะเอาหยังใส่ก็เอาใส่ติแหละ
งวดงวดที่แล้วนี่บอกศูนย์ตีแม่
เออ
อืมงวดนี้นะคะ น้องมินตานะคะ บอกแปดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
โอเค
เทื่อนี้อะว่าหันมันเพิ่นบอกบอกศูนย์ศูนย์ก็มันก็ศูนย์สี่สี่นั่นเด้
อืม ค่ะศูนย์ฮะ
ศูนย์สี่สี่ได้เลขออกหั่น
เอาผู้ใดโอ้เพิ่นบอกศูนย์
เออบอกศูนย์เออ
มันก็ออก ศูนย์สี่สี่
อืม
มันออกหลักร้อย
เออ
โอ้หลักยังเนาะบาทนี่แต่ว่าก็เอาแปดไว้ก่อนติ
เออ เอาแปดไว้ก่อน
ถ้าแม่นว่าเอาแปดนี่ ถ้าแม่นว่าให้แม่อ่าเลขมีเลขมักบ่จับใส่กับน้องของน้องแม่แม่มักตัวใดจับใส่กับเลขแปดแม่
อุ้ยงวดวันที่สิบหกมันก็ยัง
แม่น
ยังบ่ได้มักเด้
เอาเอาคู่ให้ เอฟ ซี แหน่ตัวหนึ่งให้มันเป็นคู่
โอ้
เอาเป็นคู่ไว้ก่อน ให้เพิ่นเป็นแนวทางไว้ ถ้าว่าเพิ่นเว้าเป็นโชคก็บ่แน่เด้
อืม
เนาะ
เอาแปดหาตัวนี้เป็นหยังวะ
แปดห้าบ่
เออ
อืม
แปดหาให้ตามลาวนี่
อ๋อแสดงว่าอีแม่มักเลขห้า
อืมมักเลขหา
<laughs> คันผู้ใดเบิ่งอันตำราวันที่เอ่อวันที่สี่เนาะแม่เนาะ
<laughs> เออ
วันที่สี่ก็เอาไปเสี่ยงโชคได้เนาะ
อืม มักเลขหากับเลขอันนี้วะเลขเลขเก้า
สรุปจะ ฮะ งวดนี้บ่
อืมมันสิเอาเก้าแปดบ่เฮ้ย
แสดง จักแล้วแม่มักตัวใดค่ะ
มักแท้มักมักสองโตนี่แหละหากจะเอาตัวใด
เป็น เก้าแปดกับแปดห้า
เออ <laughs> มากเนาะ
อ่ะพี่น้อง
เก้าแปดจะเอาสองต้น
อันนี้ก็เว้าให้ฟังนะคะเพราะว่า
เออว่าให้ฟังซื่อเด้อนี่
แม่เพิ่นว่าน้องเคยบอกแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว แต่ไปจับใส่เห็นไหม
ค่ะ
แต่มันบอกถือดิสามเถื่อเลยสามสี่เถื่อสามเถื่อเลยที่มันบอก
อืม บอก ฮะ สามเทื่อแล้วบ่ค่ะ
สามเถื่อนี่
มินตานั่นน่ะ
อืม
โอ้
บ้าหมานี่กันนะ
แต่ว่าบอกทุกเทื่อนั่นจะได้แค่ตัวเดียว
เออ
อืมก็จะประมาณนั้นนะคะพี่น้อง
อืม
สรุปแล้วนะคะ ตัวเลขน้องมินตาเนาะ ก็ชอบแปด
อืม มันชอบแปดมันก็แปด
อ่ะเพิ่นบอกว่าแปด
อืม
แต่แม่ตานี่ชอบ อ่าหาก็เลขเก้า
อืม
วันนี้มาจับใส่คู่ก็จะเป็นแปดห้า
อืม
ห้าแปด แล้วก็เก้าแปดบ่
อ่า เออ
เก้าแปดแปดเก้า
เออ
เนาะค่ะเนาะ
<laughs>
นี่เป็นตัวเลขของอ่าน้องมินตานะคะท่านผู้ชม
เอา
เดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะ ไปจับข้าวสารพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะคะ ว่าเลขข้าวสาร
มันสิถือบ่เนาะ
ของน้องมินตา
มันสิถือบ่
จะได้ตัวใดเนาะแม่เนาะ
อืม
บ่แน่ได้ลองเบิ่งเนาะ
ไว้ลองมึงเลยเนาะ
กับไอ้เลขที่เพิ่นบอกเมื่อกี้อะที่แน่ๆเพิ่นให้เลขแปดอยู่แล้ว
อืม
เนาะค่ะเนาะ
อืม
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันนะคะ ว่าน้องมินตาเพิ่นจับข้าวสารสิได้ตัวใดนะคะ น้อง ต้องกำเทื่อเดียวได้แม่
หัวกะกำเธอเดียวตัว
กำเทื่อเดียวแม่นบ่
หัวกะกำเธอเดียวนี่น่ะมันกำน่ะ
อ๋อกำแล้วแม่นบ่นี่
เออ
กำแล้วน้องหยังแม่
เออ น้องมุนตาเบิ่งเดี๋ยว
น้องมินตา
อย่าเฮ็ดนะอย่าเฮ็ดอู้สินับห้วยอู้สินับนี่อย่าเฮ็ดหนึ่ง
น้อง ยาย ตกใจ อ่าแม่อุ้ยนับแม่อุ้ยนับ
สองสามสี
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว่ให้แม่อุ้ยนับก่อนลูก
ห้าหก
น้องมินตานะคะระวังเฮียแม่เพิ่นสิเอาไปแล้ว
เจ็ด อย่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วอีน้อยอย่าเฮ็ดเฮ็ดได้กะ
เฮ็ดกล่องละสิบแม่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอย่าเฮ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดไหนมันไปอีกหนึ่ง
น้องมินตรานะคะท่านผู้ชม
เออสามสิบเอ็ดไปอีกหนึ่ง
ฮะ
ไปหนึ่งนี่น่ะไปตัวนี้
ได้เท่าไรก็แม่
สามเจ็ดคู่ไปอีกหนึ่ง
สามสิบเอ็ดคู่สามสิบเอ็ดคูณสองก็เป็นหกสิบสองหกสิบสองก็เป็นหกสิบสาม
อ๋อหกสิบสามบอก
แม่นบอกเป็นหกสิบสามอันเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ พี่น้อยจะเฮ็ดน้อย จะเฮ็ดน้อยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะสรุปแล้วจะเป็นหกสิบสามเนาะแม่เนาะ
อืมหกสิบสามอีน้อยอย่าเฮ็ดว่ะ
โอ้ แม่ เมื่อกี้น้องมินตาฮ้องบอกคือตัวใดแม่
แปด
ฮ้องเปาะฮ้องบอกคือเลขแปดแม่นบ่ค่ะ
จ้า
อ่ะน้องมินตาฮ้องบอกคือเลขแปดบัดนี้แม่ก็เลยว่าเอ่อถ้าถามว่าแม่ตั้นชอบตัวใดแม่ตั้นบอกว่าเลขห้ากับเลขเก้าใช่ไหม
จ้า
ค่ะ แม่ก็เลยแบ่งปันแนวทางมาสองคู่นะคะ ก็เลยจะเป็นแปดห้ากับเก้าแปดอันนี้คือเลขชอบของแม่ตัน
จ้า อืม
แล้ววันนี้นะคือเอ่อน้องมินตาจับข้าวสารนะคะ เลขที่จับข้าวสารได้คือหกสิบสามแม่นบ่
อืมแม่นแม่น
เอาหนูเขียนอันถือว่านั่นหกแปดสามหึมันถือบ่หกแปดสามหนูปัดเอาแปดไว้สามอยู่เอาแปดอยู่กลางไหม
ใช่ เออว่ะ
ฮะปกติแม่ที่บอกหนูว่าหกสามแปดบ่แม่นบ่หนูเขียนถือคือเขียนผิด หรือว่าให้เขียนใหม่บ่
ไปก่อน เพิ่ง
เอาเบิ่งกันดูแม่ เปลี่ยนบ่
หกสามแปด
อืมเพราะว่าน้องจับข้าวสารได้หกสิบสามแม่นบ่ค่ะ
โอ้นี่ดิหก หกอืมหกหกแปดสามอันนี้เอาตัวนี้ล่ะ
ฮะ
มันได้เอาแหละ
บ่
เออ
แอดมินอันเอามาเป็นหยังเขียนใหม่ก็ได้เขียนเพิ่มอีกเส้นนี่มา
อ๋อ
ไอ้หกสามแปดเนาะแม่นบ่
เออ
พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อก็หลงสาว
หกสามแปด <laughs>
ใส่นี่เนาะแม่เนาะ
เออ
หกสามแปดให้มันออกตรงๆเด้อแตกสามตัวถือว่าแม่
ว่า
เนาะเอาไปให้ เอฟ ซี เป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแม่บอกว่าน้องมินตานั้นฮ้องบอกอยู่ บอกจักเทื่อก็แม่
อืม
เพิ่นฮ้องเลขฮ้องบอกนี่สามเทื่อบอก
มันมัน เออ
อ๋อเพิ่นบอกศูนย์งวดนี้บอกแปดค่ะท่านผู้ชม
อืมอืม
เนาะ อ่ะเดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นตัวเลขของน้องมินตรานะคะอ่ะเดี๋ยวขยายให้ดูชัดๆนะคะสำหรับตัวเลขของน้องมินตา ก็น้องมินมินตานะคะ ฮ้องบอกนี่สามเทือเทือแรกจะเป็นเลขศูนย์โอ้พ่อแม่นเลขหยังเกาะสามเทือสามงวดมาแล้ว
อืม อืม
ฮ้องบอกสามงวดมาแล้ว
เออจักแล้วมันลืมแหละงวดน่ะงวดที่แรกน่ะ
อืมแต่ว่าล่าสุดนี่บอกศูนย์
ลืมแล้ว อืมศูนย์
อืมเลขผัดมาอยู่หลักร้อยเนาะ
อืมจุน
แต่ว่างวดงวดนี้บ่รู้ว่าจะอยู่หลักใดเนาะค่ะ
จักแหละ
แต่ฮ้องบอกเลขแปดแม่นบ่ค่ะ
เลขแปด
ค่ะ บัดนี้ก็เลยจะเป็นตัวเลขของแม่ตั้นนะคะ แม่ตั้นชอบห้ากับเก้าแม่ก็เลยบอกว่าเอาแปดห้ากับแปดเก้านะคะ ใส่ด้วยอย่าลืมไปกลับนะคะ อันนี้สิเป็นเลขชอบเนาะบัดนี้เลขจับข้าวสารหกสามก็เลยเอาเลขไอ้แปดกับหกสามนี่มาจับใส่กัน มันจะเป็นเลขสามตัวใช่ไหมคะแม่
จ้ะ
หกแปดสามแล้วก็หกสามแปดนะคะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมตัดเลนพี่น้องถ้าตัดเลนเนี่ยมันจะมีหกสามแปดสามแล้วก็หกแปดอย่าลืมไปกลับนะคะ ก็ในวันที่แม่จ๋าวันที่ทำไมเจ๊ตังไม่เขียนคะทำไมไม่เขียนวันที่สิบหกค่ะอืม
อืมเขียนเขียนมั่วขนาดนี้
มั่วขนาดเลยอะพนักงานเขียนบ่มี
เออเออ
สายเดียวมันเลยมั่วพี่น้อง เอฟ ซี ตาลาย <laughs> อย่าเฝ้าเว้าเด้อพี่น้องข่อยบ่มีคนมานำข่อยมาผู้เดียวข่อยก็เลยต้องเขียนแบบนี้ล่ะ
เออ เออ มาผู้เดียวเลยเนาะ
มึงหันกระซับสนว่าจักสิเขียนตัวใด <laughs> อ่ะตามนี้ล่ะให้พี่น้องโชคๆมันๆสุกูสุกคน
อืม
ยายตันชอบตัวใดมากที่สุดชอบตัวใดมากที่สุดอยู่นี่ถ้าแม่นว่าเจ้าชอบเจ้าชอบตัวใดมากที่สุด
อันอันนั้นนี่บ่
แม่น
ชอบอันนี้แหละหกสามกับอันหกแปด
ถ้าเป็นถ้าแม่นเลขไทยบ่
อืม
อ๋อนะคะ เป็นเลขชอบของแม่ตั้นนะคะ แต่ว่าคันผู้ใดได้เบิ่งก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงลาวเด้ออันอีหยังก็แปดห้าบ่
อืมแปดห้า
แปดห้า
อย่าลืมเด้อแปดห้า
แปดห้าอย่าลืมเสี่ยง
อืม
ตำลาวนำอีแม่ว่า
อืมเออ
อ่ะพี่น้องซ้ำนี่ละให้ เอฟ ซี สุขๆมันหมานสุกูสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณแม่ตั้นหลายๆจ้าสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ
อ่า
รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชมที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ